สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆไปกราบ หลวงปู่ทวดที่วัดช่องลมสมุทรสงครามค่ะ
และตอนนี้ก็ออกมาจาก วัดโน้นแล้วค่ะตอนนี้อยู่ที่วัดช่องลมค่ะเพื่อนๆมากราบหลวงปู่ทวดกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมหลวงปู่ทวดอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือหลวงปู่ทวดค่ะ ท่านประทับอยู่ด้านบน เดี๋ยวขึ้นไปกราบท่านพร้อมกันค่ะ ฝั่งสองบันไดก็จะมีพญานาค เจ็ดเศียรค่ะ
ขึ้นไปกราบหลวงพ่อทวดด้านบนด้วยกันค่ะไปค่ะ
วัดช่องลมค่ะเพื่อนๆแม่ขายคร่าวๆนิดนึงค่ะเพราะว่าแดดร้อนจัด ลูกสาวยังไปนั่งอยู่ในรถเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นโบสถ์ค่ะ ข้างในก็เป็นหลวงปู่ทวด แล้วก็ ข้างบนนะคะ หลวงพ่อบ้าน หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อเขา ตะ ครา และบุรพาจารย์ช่องลมที่บริเวณวัดก็จะเงียบนิดหน่อยค่ะต่างจากวัดที่ไปเมื่อคราวที่แล้วค่ะ ข้างในก็เป็น กลองเป็นห้องสมุดประชาชนค่ะแต่จะไม่เข้าค่ะเพื่อนๆเป็นหอระฆังแล้วก็เป็นศาลา แล้วก็ศาลาการประเรียน คิดว่าอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ที่นู่นค่ะ
พุทธรูปัง สังฆทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ปฏิคันหาโต อัมมหากัง
นี่ก็เป็นสถานที่อีกจุดหนึ่ง อยู่ในวัดช่องลมเหมือนกันค่ะเพื่อนๆที่ไหนก็มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพี่ไข่ด้วยค่ะโอ้โห คนสำเร็จเยอะเลยค่ะคนเขาถวายข้าวของเยอะ พี่ไข่คงเล่นสนุกเลยเพราะว่าเยอะมากค่ะ อันนี้ก็พระพิฆเนศขอความสำเร็จ อุปสรรคน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงจงบลายหายสิ้นและสำเร็จแล้วทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกน้องขอพรพี่ไข่ขอให้พี่ไข่จงให้ ลูกมีความสุขสวัสดีนะ โอ้คนสำเร็จเยอะเลย
ธรรมาวัฏันติอายุวโน สุขัง พระลังครอบครัวผู้ใหญ่
สาธุ
ปรารถนาสัพเพยาตตาวลาลาบันติโกนังวาตินังโตเมหิตุสัง
ขอพรลูกขอพร
โมเวโนเมนาสีเยเยเมนาสีวะโตจัตตะภะวะโตโนภะคะวะโตในสารพัดทุกสารพัดโศก สารพัดโรคสารพัด
ที่เห็นไก่ตัวใหญ่ๆอยู่ด้านหน้านี้ก็คือสัญลักษณ์ว่าพี่ไข่อยู่ในนี้ค่ะ
วิวันทีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจัญไรหายไปทันทีสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลักขันโตโตลักขัน
อยู่วัดนี้ค่ะ
โต
สาธ
สา
ุ
ธุ
สาธุ สาธ
สาธุดังนะโยมนะ
ุ สาธุ ตอนนี้ก็ กำลังบูรณะ เขตรอบๆวัดค่ะ จะไม่เข้าไปข้างในค่ะเพื่อนๆ ข้างบนสร้างสวยมากเลยค่ะ บนยอดเลยค่ะ แดดแรงรู้สึกว่ามองยากค่ะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มันส่อง หาภาพยากเพราะว่าแดดแรงแล้วก็มองหน้าจอ ไม่ออกเลยค่ะว่าถ่ายอะไรบ้าง <laughs> ติชมมาได้ค่ะเพื่อนๆ มีนักเรียนมากราบไหว้ไหว้บูชาค่ะ ขอพรสอบได้เป็นเจ้าเป็นนาย ในอนาคตค่ะสำเร็จ ส่วนวิหารด้านนี้ก็อยู่ด้านหน้าวัดค่ะ หันหน้าไปทาง โบสถ์ค่ะ คือหันหน้าเข้าวัดค่ะเพื่อนๆ รถเรือก็จะเยอะมากเลยค่ะแถวนี้ค่ะ